สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำลายเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่อ้อมก็จะนำเสื้อเก่ามาดีไซน์ใหม่นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำเสื้อไปชุบน้ำแล้วก็ปั่นแห้งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะกลับเสื้อนะคะ ให้ด้านในมาอยู่ด้านนอกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการพับครึ่งแบบนี้ค่ะ เพื่อหาจุดกึ่งกลางของเสื้อนะคะ นี่ค่ะ พับครึ่งทางยาว แล้วเราก็ทำการพับครึ่งทางสั้นนี่นะคะ แล้วใช้เมจิกติ๊กจุดกึ่งกลางไว้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็กางออกค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้จุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการวาดให้เป็นเส้นโค้งนะคะ นี่ค่ะ โดยที่เราจะยึดจุดกึ่งกลางตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้ววัดเข้ามาประมาณ10เซนนะคะ นี่นะคะ โดยที่เราจะใช้เชือกผูกกับเมจิกนะคะ แล้วจุดกึ่งกลางไว้ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะลากมาเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะคะ เริ่มวาดได้เลย นี่ค่ะ ลากเบาๆแค่พอเห็นเส้นนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เส้นโค้งแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการพับให้เป็นกลีบเหมือนกลีบพัดนะคะ ขึ้นมาตามรอยเลยนะคะ ให้เส้นที่เราวาดนะคะ อยู่ตรงกันค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราจับกลีบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เส้นก็จะเป็นเส้นโค้งประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้หนังยางรัดให้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้มือข้างหนึ่งบีบไว้ก่อนนะคะ แล้วใช้หนังยางรัดเข้ามาเลย นี่ค่ะ รัดประมาณ3เส้นนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปวางไว้บนตะแกรงนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จัดกลีบให้สวยงามนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการเทไฮเตอร์ใส่เฉพาะส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ออมก็ได้ใช้ไฮเตอร์นะคะ เป็นชนิดผ้าขาวค่ะ เทใส่กับขวดน้ำนะคะ แล้วก็เจาะรูด้านบนแบบนี้ค่ะ เรามาเทกันเลย นะคะ เทแค่ฝั่งเดียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พลิกส่วนนี้นะคะ ลงไปด้านล่างค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเทฝั่งนี้นะคะ นะคะ หลังจากที่เราเทไฮเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แนะนำให้ไปล้างมือด้วยนะคะ หรือว่าสวมถุงมือขณะทำก็ได้ค่ะ
คักเนาะ
นะคะ เมื่อเราเททั่วแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ก็ผ่านไป 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูลายไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวพี่อ้อมเอาตะแกรงออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดหนังยางออกได้เลย นี่ค่ะ พี่อ้อมก็จะกลับด้านให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลายสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลายนาฬิกาทรายสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวิธีการกัดเสื้อแบบง่ายๆนะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด